สวัสดีค่ะ อร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กพามากินข้าวกับไข่เจียวนะคะ วันนี้ <laughs> อยากกินไข่เจียวค่ะ แล้วก็มีทอดมันนะคะ ทอดมันปลากาย มี ต้มจืดเอ่อต้มยำปลาทูนะคะ แล้วก็มี ผัดพริกแกงผักบุ้งใส่หมูสามชั้นนะคะ แล้วก็มีของเสริมอาหารเสริมนะคะ อันนี้คือ กระท้อนทรงเครื่องนะคะ กระท้อนทรงเครื่องหน้าตาแซ่บมากเลย แล้วก็มีของหวานนะคะ มีข้าวเกรียบปากหม้อกับสาคูไส้หมูนะคะ วันนี้เพียบเลย นี่ค่ะ มาค่ะ มาลงมือกินกันเลย สวัสดีค่ะ มากินข้าวกันนะคะ วันนี้กับข้าวเยอะมากเลย อยากกินไปหมดนะคะ อยากกินไปหมด อยากกิน คิดอยากกินไข่เจียวนะคะ ต้มยำปลาทู ยังอร่อยอยู่นะคะ แซ่บๆเลย เปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆ เค็มๆ ทอดมันค่ะ กระท้อนทรงเครื่อง อาหารเสริม ลูกละแปดสิบบาท สาคูไส้หมูกับ ข้าวเกรียบปากหม้อ เห็นมันน่ากินดีค่ะ นึกอยากกิน ผัดพริกแกงผักบุ้งนะคะ แม่ใช้ผักบุ้งนา ผักบุ้งไทยอ่ะ มันจะอร่อยกว่า ชอบอย่างนี้มากกว่า กินได้ กินได้บ่อยๆนะคะ ต้มยำปลาทูเนี่ย เป็นเมนูที่โปรดปรานเลยก็ว่าได้ ทำก็ทำง่ายง่าย ซดน้ำร้อนๆคล่องคอดีอะ ไม่เน้นเนื้อเท่าไหร่นะคะแม่เน้นน้ำ ไข่ปลาทูค่ะนี่ค่ะ กินไข่เจียว ลืมเอาน้ำพริกน้ำพริกเผาออกมา คลุกกินกับไข่เจียวจะอร่อยมาก แต่กับข้าวมันเยอะแล้วค่ะ กับข้าวหลายอย่างมากเลย ทอดมันอร่อยค่ะ ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มนะเพราะว่าจิ้มน้ำจิ้มมันจะหวานแม่ไม่ชอบ ปลาทูจะตัวเล็กหน่อยนะคะแต่ว่า เนื้อ เนื้อสดแล้วก็ ต้มแซ่บๆอร่อย อืม อร่อยมากค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณ เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม แล้วก็ติดตาม อร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กนะคะ ขอขอบคุณมากเลยค่ะ เป็นกำลังใจที่ดี คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะคะ เจ๊เล็กอ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์นะคะ ซึ่งมันเป็นประโยชน์และเป็นกำลังใจสำหรับเจ๊เล็กมากๆเลยค่ะ เอาชิมอันนี้ ข้าวเกรียบปากหม้อ แบบแป้งแป้งจะเป็นแบบอะไรนะแป้งใบเตย อร่อยอ่ะ แม่ชอบกินไส้มัน สาคูไส้หมู อืม อร่อยไส้เยอะ ผักกาดหอม เอาละค่ะ คลิปนี้ แม่ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจขอบคุณสำหรับ ทุกการติดตามเลยนะคะ ทำให้ เจ๊เล็กมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับ เพื่อนๆคนไหนที่ เข้ามาชมและยังไม่ได้กดติดตามอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็ก รบกวนช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊เล็กได้ทำคลิปต่อๆไปแล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เจ๊เล็กลงสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายอร่อยชัวร์